การเลือกตั้งซ่อมนายกอบจ.ปทุมธานีปทุมเป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่รับน้ำตลอดนะคะคือด้วยภูมิศาสตร์เนี่ย ก่อนจะเข้าถึงเมืองหลวงคือกรุงเทพมหานครเนี่ยทั้งปทุมธานีเอ่ยทั้งนนทบุรีเอ่ยเนี่ยเคยเป็นพื้นที่รับน้ำมาก่อนแต่ณปัจจุบันเนี่ยสังคมเปลี่ยนไปเรามีเมืองเรามีชุมชนเพราะฉะนั้นถ้าน้ำมาแล้วน้ำอยู่เนี่ย พืชสวนไร่นาชุมชนบ้านเรือนของพี่น้องทุกคนเนี่ยจะมีปัญหาได้ต้องการพ่อเมืองค่ะในการจะมาดูแลแก้ไขปัญหาทั้งเชิงรุกเชิงรับให้กับพี่น้องทุกคน เลือกนายกอบจ.มา ไม่ได้รับการรับรองเพราะคุณสมบัติอาจจะมีปัญหา ท้ายที่สุดเนี่ยมาโดนเรื่องของงานจัดเลี้ยงทำให้ต้องเลือกตั้งซ่อมใหม่เสียโอกาสในการจะเข้ามาแก้ปัญหาพี่น้องโดยเร็วเสียเงินในการเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้ยังต้องไปถามนะคะว่าแล้วครั้งนี้เงินเลือกตั้งซ่อมเนี่ย ยังไงอะเงินเราใช่ป่ะเงินภาษีใช่ไหมใช่ถ้าคุณตอบว่าใช่คือถูกต้องค่ะแต่เอาละเมื่อวานนี้เลือกกันแล้วแล้วก็ได้พลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างนะคะชนะไปประมาณ 160,000 คะแนนค่ะลุงชานี่เห็นแบบนี้ก็ยังแสนคะแนนนะจ๊ะ ชนะกันประมาณ 60,000 คะแนนนะแต่คนที่ออกมาเลือกเนี่ยน้อยกว่าคราวที่แล้วนะคะออกมาเลือกครั้งนี้30 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองเดี๋ยวจะพาไปดูเหตุผลของผู้แพ้ส่วนผู้ชนะก็ประกาศชัยชนะกันไป โดยเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะผลการเลือกตั้งนายกอบจ.ปทุมธานีพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างประกาศชัยชนะและบอกเลยพร้อมทำงานทันที ซึ่ง หลังจากแถลงชัยชนะนับคะแนนไปแล้วกว่า 95% นะคะคะแนนนำกว่า 60,000 คะแนนก็ยอมรับล่ะปัจจัยวันนี้ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยออกมาเลือกน้อยไม่ว่าจะเป็นฝนตกหรือประชาชนอาจจะเบื่อหน่ายการเลือกตั้งก็เลยออกมาน้อยกว่ารอบที่แล้วค่อนข้างจะเยอะ แต่ผลที่ออกมาคิดได้หลายอย่าง ถามว่าคนคนเดียวเนี่ยผมคนเดียวทำงานได้ไหมไม่ได้ผมก็ต้องขอบคุณทีมงานขอบคุณสจ.ทั้งหมดที่ช่วยกันหาเสียงช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาและไม่ทอดทิ้งกัน คุณคำรณวิทย์ยืนยันจะยืนหยัดอยู่ด้วยกัน ยอดคะแนนที่ออกมาเกือบ 170,000เนี่ยนะคะคะแนนหายไป 30,000 กว่าคะแนนค่ะถึงจะเท่าครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วเนี่ยพลตำรวจโทคำรณวิทย์ได้ไป 202,112 คะแนนนะคะ แต่คะแนนที่หายไปเราชนะมาเกือบ 60,000 คะแนนก็ต้องถามว่าไอ้ยอดชนะ 60,000 กว่าคะแนนเนี่ยมาได้ยังไงมาจากไหนก็น่าคิดนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นในครั้งที่แล้ว อันนี้จะทิ้งหินไว้หรือเปล่าก็ไม่ทราบหรือท่านอาจจะมีข้อมูลใดๆควรจะต้องส่งไปตรวจสอบไหมอันนี้ก็แล้วแต่นะ ยืนยันว่าจะไม่ทำให้พี่น้องปทุมผิดหวังเป็นอันขาดโดยเฉพาะอุทกภัยที่กำลังจะเกิดขึ้นแบบที่คาดการไว้แล้ว เป็นเรื่องที่ต้องเดินหน้าต่อกับทีมงาน แล้วก็ที่สำคัญนี่วันนี้มาได้อย่างภาคภูมิแล้วมานั่งแถลงข่าวได้เลย พี่วันอยู่บำรุง หลังจากคราวที่แล้วเนี่ยไปในช่วงนับคะแนน แล้วปรากฏว่าพรรคเพื่อไทยเห็น คุณหนูเรียกไปเฉ่ง จึงเป็นที่มาของการออกจากพรรคเพื่อไทย ออกจากการเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยของคุณวันอยู่บำรุง แล้วไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ จนกระทั่งณปัจจุบันเนี่ยเป็นกรรมการบริหารพรรคและได้รับมอบหมายให้ดูแลกรุงเทพมหานครด้วย นั่งแถลงกับบิ๊กแจ๊สเลยค่ะ คุณคำรณวิทย์บอกว่ามีคนถามถึงพี่เหลิม ก็คือร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง ปัจจุบันคุณเฉลิมยังอยู่พรรคเพื่อไทยนะคะ แล้วก็เป็นสสบัญชีรายชื่อด้วย นักข่าวถามมาไหมพี่เหลิม คุณคำรณวิทย์บอกว่าก็มาให้กำลังใจตั้งแต่บ่ายสองส่วนคุณวันอยู่บำรุง กรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐ ไม่ได้มาวันนี้ แต่มาตั้งแต่เมื่อวานอันนี้เป็นสำนวนนะพอคนบอกว่าไม่ได้มาวันนี้อ้าวนั่งข้างๆนี่ใคร ไม่ค่ะท่านบอกว่าไม่ได้มาแค่เฉพาะวันนี้นะ มาตั้งแต่เมื่อวานละก็คือเมื่อวันเสาร์ขึ้นรถแห่กับตน 5 ชั่วโมงเลย และวักทองจากทุกคน ขอบคุณในความจริงใจที่มีต่อกัน ยืนยันว่าชีวิตนี้ไม่ว่าจะเป็นอยู่บำรุงหรือทูบกระจ่างเราจะไม่ทิ้งกัน นี่ความสัมพันธ์มันแน่นปึกมากต่อให้อยู่พรรคไหน หรืออย่างไรก็ตามเนี่ยเขาสนิทกันมานานมากนะคะ คุณคำรณวิทย์ประกาศเลย ไม่ว่าจะเป็นอยู่บำรุงหรือทูบกระจ่างเราไม่ทิ้งกัน และที่สำคัญที่สุด ไม่ทิ้งประชาชนโดยเด็ดขาดด้วย วันนี้ขอบคุณพี่น้องประชาชนอีกครั้งและพร้อมจะทำงานทันที ส่วนกังวลไหมอยู่คนละขั้วกับรัฐบาลการทำงานจะสะดุด บิ๊กแจ๊สยืนยันว่าไม่ได้อยู่ขั้วใดพร้อมทำงานร่วมกับกระทรวงต่างๆอบจ.เนี่ยมีงบเพียง 2,000 ล้านบาท ยืนยันว่ายังไม่ได้เข้าไปปฏิบัติหน้าที่ต้องรอกกต.รับรองก่อน แต่วันนี้ท่านประธานสภาอบจ.ซึ่งอยู่กับตนตลอดเหน็ดเหนื่อยในการทำงบประมาณ วันนี้ก็เลยมานั่งด้วยกันทำงานด้วยกัน ส่วนเรื่องร้องเรียนหลังจากนี้ ใครจะร้องก็ร้องไปตนไม่ได้กังวล เพราะที่ผ่านมาทำงานในกรอบ แล้วก็ย้ำกับทีมงานมาตลอดว่าทำอะไรก็ตามให้อยู่ในกรอบกฎหมายนะ และวันนี้ผมมีความชอบธรรมหรือไม่ แม้แต่กกต.ยังไม่รับรองแต่ก็ต้องเดินหน้าไปก่อน อะไรทำเพื่อพี่น้องประชาชนชาวปทุมได้ ก็จะทำตั้งแต่วันพรุ่งนี้ก็คือวันนี้ค่ะ เป็นต้นไป ส่วนเรื่องที่นายชาญพวงเพชรแพ้ เพราะว่าครั้งนี้ไม่ได้รับการสนับสนุนจากพรรคเพื่อไทยไหม ขอไม่วิจารณ์ ขอไม่พูดถึงพรรคก็แล้วกันนะ คืองานนี้คุณคำรณวิทย์แกก็แฟร์นะ แกก็บอกว่าครั้งนี้คุณชาญไม่ได้มีโลโก้พรรคเพื่อไทยเลย ก็ถือว่าเป็นอิสระ อิสระสู้กับอิสระก็ถือว่าแฟร์ดี หลังจากนี้จะเดินหน้าตามปทุมโมเดล ในการจับมือทำงานเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เดินหน้าต่อเหมือนบุรีรัมย์และสุพรรณบุรี ยืนยันว่าจบแล้ว จบแล้วก็จบ ไม่มีอาฆาตแค้นใครทั้งนั้น วันนี้ขอให้ทุกฝ่ายช่วยกันทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนจะดีกว่า